คนเลย เวลานักชมที่อยู่ภายนอกนะครับมวยก่อนเวลาคู่แรก เราทำการตะวันหน้ากันแล้ว ระหว่างเวสป้า ถ้าคนรุ่นเก่าๆจะรู้จักครับเวสป้า ขี่ไปนี่หมางับยางไปเลยล่ะ นะเขาเรียกยี่ห้อเวสป้า เดี๋ยวนี้ก็เลียนแบบเยอะนะครับนะเวสป้าเหมือนกันฟีโน่ท่านแหละครับ สตาร์ทมือทั้งหลายแหละ
ทั้งคู่กำลังไหว้ครูนะครับเป็นมวยคู่ก่อนเวลา ดูเวลาการไหว้ครูนะครับ นี่มวยไทยมรดกไทยสู่มรดกโลก อ้าวเป็นแล้วอ่ะ แม่นึกว่าจะขึ้นให้ดูสวยๆวะ ปีศาจกลางเวทีนั้นอาจารย์ปิยพงษ์หว่างเชื้อนะครับ โอ้โห คู่นี้จัดได้ถูกคู่นะครับแม่มวยก็ตัวเล็กกรรมการก็ตัวใช้ได้เอาละมึงเอ้ย ยกที่หนึ่งคู่ก่อนเวลา ระหว่างเวสป้ากับเห่าดง เห่าดงนั้นอยู่ในมุมน้ำเงินนะครับเวสป้าสีแดง โอ้ยคนนี้อยากรับพิตาครับพี่น้องครับเอาแล้วเล่นวงไหนกันเลยนี่ ดูการหักนะครับไม่ธรรมดา เอาขวาลำตัว หนึ่งสองที่ใบหน้า เล่นวงไหนเจ้าเวียงครับเจ้าเวียงโอ้โห เอาซ้ายเข่าขวา ไหลเบาๆกระชาก ดูการรำหักรำโค่นไม่ธรรมดาครับมวยคู่นี้ ซ้ายพับนอก เบียดเจ้าเวียงครับโอ้โห โอ้ยจับป้าในสูตรเดียวครับ เอาลงพยายามโอ้โห เอสป้าปิด เอาดงล้มลงไปถีบยันไว้เอาดง ทำท่าจะแผ่แม่เบี้ยโอ้โหเอาดง เวสป้าตอนนี้เข้าเกียร์สองแล้ว เอาดงว่าไงแม่จะฉกแม่ฉกพลาด โอ้โหเวสป้าอาจไปที่หน้าท้องพยายามจะผลักเบียด หักครับโอ้โห เวสป้าเนี่ยแกหักเหลือเกินนะครับ แต่ยังเกียร์สองเท่านั้นเองมาเอาดงถกแล้ว แผ่ไม่ทันแผ่ไม่เบี้ยเลยถก ย เวสป้าจะเข้าเกียร์สามได้หรือเปล่าเอาถีบยันไว้เอา ฝากหน้าท้องไปหนึ่งดอก นี่ขนาดมวยคู่ก่อนเวลาเท่านั้นก็พี่น้องโอ้โห เอาแล้วเวสป้าบีบแล้ว พยายามจะกระชากโอ้หมดยกครับ เอาขอเสียงปรบมือนะครับพี่น้องครับแม่มวยคู่ก่อนเวลานี่ใช้ได้เลยนะครับ เรียกเสียงฮาเรียกเสียงความมันเรียกความสนุกขึ้นมาได้นะครับคู่ก่อนเวลา ระหว่างเวสป้ากับเฮา